สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับช่องเรียนรู้ไปรักไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจเผลอไผลอยู่บ่อยๆคำว่า ความคิดลบ แบบที่วนซ้ำๆ เจ็บในใจ และไม่รู้จะหยุดยังไงทำไมเราเลยคิดลบได้บ่อย ก่อนอื่นเลย บอกไว้ก่อนว่า คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีความคิดลบวนซ้ำนะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะเราโตมาพร้อมกับเสียงในหัว บางเสียงจากคนรอบตัว บางเสียงจากในใจเราเอง ที่บอกว่าไม่พอ ยังไม่เก่ง กลัวจะล้มเหลว เราเห็นคนอื่นสำเร็จ แล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง อดีตมีประสบการณ์ที่เจ็บปวด บางครั้งคำพูดของคนเก่า ความล้มเหลวที่ผ่านมา มันฝังอยู่ในใจ เมื่อเรามีวันแย่ เหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง ความคิดลบมันเลยกลายเป็นทางที่ง่ายที่สุดที่จะไป วงจรความคิดลบแบบที่หลายคนไม่รู้ตัว ลองคิดตามนะครับ เรามีความคิดลบ เช่น ฉันทำไม่ดีพอ ความรู้สึกเกิดขึ้น รู้สึกกดดัน หรือเลิกพยายาม สิ่งเล็กๆ ที่ควรจะทำไม่ทำเพราะกลัวผิดพลาด ยิ่งไม่ทำสิ่งที่หวังไว้ก็ยิ่งไม่เกิด แล้วเรายิ่งรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว แล้วความคิดลบก็กลับมาทำงานอีก วงจรนี้มันหมุนอยู่แบบนี้ ถ้าเราไม่หยุดมัน วิธีเริ่มหยุดวงจรความคิดลบ โอเคครับ มาดูวิธีที่เราทำได้จริง ๆ เมื่อต้องเจอกับความคิดลบ 1. สังเกตตัวเองก่อน รู้ว่าเมื่อไหร่ คิดลบเริ่มทำงาน หยุดและถามตัวเองว่า ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าคำตอบมีคำว่าไม่ ไม่มี ทำไม ถ้า เยอะ เกือบแน่ว่าเรากำลังคิดลบอยู่ เขียนออกมาหรือพูดกับตัวเองเบาๆว่า อ๋อ นี่ฉันกำลังคิดลบอยู่นะ 2. เปลี่ยนเสียงในหัวให้เป็นเสียงเพื่อนพูดกับเรา ถ้าเสียงในหัวพูดว่าแกทำไม่ได้หรอก ลองเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้ หรือก็ลองดูสิ ถ้าไม่ลองเราจะไม่รู้เลย เสียงใหม่มันอาจฟังดูลอยๆสักหน่อยตอนแรก แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ เสียงนั้นจะเข้ามาแทนที่เสียงลบได้ 3. ใช้พิสูจน์ตัวเองแบบเล็กๆ ถ้าคิดว่าฉันไม่เก่ง ลองทำสิ่งเล็กๆ ที่คุณได้ความมั่นใจ เช่น ออกเสียงพูดหน้ากระจก หรือทำงานเล็กๆ ให้เสร็จ ทุกครั้งที่คุณทำได้สักหน่อย คุณกำลังพิสูจน์ว่าเสียงลบไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด 4. ตั้งกติกาหรือ rule ให้กับความคิดลบ ถ้าคิดลบต้องหยุดทันที ทำแบบฝึกหายใจ 3 ที หรือเขียนออกมาหนึ่งประโยค แล้วถามว่ามันจริงหรือไม่ กติกาเล็กๆ เหล่านี้ช่วยให้ใจไม่ไหลไปกับความคิดลบจนเกินไป เรื่องเล่าจากคนที่เคยติดความคิดลบ ผมอยากเล่าเรื่องของไมเคิล คนที่รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่เคยดีพอเลย ไมเคิลมีลูกศิษย์ที่ทำงานในบริษัทใหญ่ แต่เขาไม่เคยยื่นโปรเจกต์อะไรเลยเพราะกลัวจะถูกวิจารณ์ ทุกครั้งที่มีไอเดีย เขากลับเก็บไว้ในหัว ไม่กล้าจัดการหรือแชร์ วันหนึ่งเพื่อนเขากล่าวว่า เฮ้ยไมเคิล ไอเดียแกดีนะ ลองทำเลย ไมเคิลเลยเริ่มจาก little หนึ่ง เขียนบันทึกไว้ก่อน ส่งให้เพื่อนดูหนึ่งคน เพื่อนแนะนำแบบดีใจ มันมีประโยชน์นะ ไมเคิลรู้สึก ไม่เลวร้ายขนาดนั้น จากนั้นเขาลองอีกครั้ง เสนอไอเดียเล็กๆ หนึ่งในที่ประชุม แม้เสียงในหัวมันกระซิบว่า แกพังแน่ แต่เขาก็พูดออกมา ผลงานไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ไมเคิลได้เรียนรู้ว่าเสียงในหัวหลายครั้ง มันพูดเกินจริง การหยุดความคิดลบไม่ใช่งานที่เสร็จในวันเดียว แต่เป็นการเดินทางที่เราเลือกที่จะไม่อยู่เฉยๆ จำไว้ครับ เราทุกคนคิดลบบ้าง ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ทุกคนพบ คุณมีสิทธิ์เลือกเสียงในหัวได้ และคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนเสียงลบให้เป็นเสียงที่ค่อยๆ ปลุกคุณขึ้นมา ขอให้วันนี้คุณฟังเสียงของตัวเองในแบบที่อ่อนโยนขึ้น ฟังแล้วรู้สึกว่า ฉันอาจยังคิดลบบ้าง แต่ฉันไม่ยอมให้มันหยุดฉันได้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ก็จะมีบทพูดดีๆ ให้ฟังอีกทุกอาทิตย์เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ ดูแลใจตัวเองดีๆนะครับ